สังเกตนะโซจู สังเกตนะ โซจูบอกหน้าไม่เต็มใจ เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวห้องน้ำแมวกันครับลืมไปเลย ซื้อมาตั้งแต่เครื่องเดียวจนสองเครื่องแล้วโอ้โหดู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 แมวของเรา
ดูสภาพดิ
จ้องจะออก
สภาพบ้าน
อ่ะไปไปไปบีวีกันไว้
ต้องโกยออกมาก่อน
นี่ครับคอนโดแมวดีนะป๋าเอากล้องแม่ถ่ายไว้ครั้งที่แล้วถ่ายไปหน่อยหนึ่งตอนแรกมาสวยกว่านี้อีก
อาทิตย์เดียว
ดูตอนนี้ดิ โอ้
เละเลยชั้นสามลงมาอยู่ข้างล่าง
อาทิตย์เดียว นี่ตัวที่กัดก็คือกะปิ
นี่
กะปิกับจูเนียร์
ชอบกัด
แมวเปอะเนี่ยชอบกัดเออชูชิกัดไหม
ทีไม่กัด
เออชีไม่กัดนะ นี่
อัฟฟี่
อ่ะเดี๋ยวรีวิวที่ให้อาหารแมวก่อนครับนี่ จะเป็นที่ให้อาหารแมว เราสามารถ สั่งงานผ่านแอปได้ใช่ไหมบี
ใช่แล้วก็ตั้งเวลาให้
ชาโค
อ่าตั้ง
นี่แม่ตั้งเวลาให้ไว้เป็นรอบๆให้เขา
มันก็จะออกมาอัตโนมัติแต่ถ้าเกิดว่าเราจะกดด้วยมือเรากดปุ่มตรงนี้ปุ๊บ อ่ามันก็ไหลออกมา นี่ข้างในก็มีพัดลมระบายความร้อนด้วยส่วนนี้เป็นน้ำพุแมวครับเวลาแมวเดินมาน้ำมันก็พุ่ง เป็นเซ็นเซอร์เป็นเซ็นเซอร์
กินกันเก่งมากเลย
อ่า
พอมีน้ำพุโห
ช่วยหมุนเวียนเศษตะกอนเศษอาหาร
ใช่พวกขนไงเขาก็
อ่า
มีคนจะสาธิตมีคนจะสาธิต
จะแบบลงไปข้างล่าง
อืม
อ่ะ
นี่ไงคนสาธิต
นี่ตอนนี้เขากินกันอิ่มอาหารก็เลยไหลมากองเยอะหน่อย แล้วอยากจะบอกว่าบ้านแมวเนี่ย
อ๋อ
ขนแบบสุดยอดขนเยอะมาก นี่ดูพัดลมสิ ขนติดเต็มเลยอ่ะ
มีแต่ขน
เออ
นี่แม่ดูดแล้วแล้วเนี่ย
เดี๋ยววิดีโอที่แม่บีแกะกล้องเนี่ยเดี๋ยวป้าใส่ไว้
ตอนถ่ายคลิป
ท้ายคลิปอ่ามาเรามาดูห้องน้ำแมวกันก่อน
ตอนแรกซื้อมาห้องเดียวไม่พอครับต้องซื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งห้อง
อ่า อันนี้การทำงานคือไงนะครับแม่บี
ก็เวลาเขาเข้าไปใช่ไหม
ป้าป้า มีคนสาธิตกินน้ำ
อ่า
เขาเซ็นเซอร์เขาก็จะจับน้ำหนัก
อ่า นี่นี่กินน้ำกินน้ำกินน้ำชาโคชาโคกินน้ำใช่ชาโคกินน้ำครับ อ่าชาโคกินน้ำครับโอ้โหโอ้โห นะพอแมวมาน้ำก็เคลื่อนไหวไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา
แต่ก่อนแม่บีใช้แบบที่ไม่ใช่น้ำพุแมวใช่ไหมเขากินน้ำกันน้อยเพราะมันอาจจะมีพวกเศษขนเศษอะไรขี้ฝุ่นเลย
อ่า อ๋อ พอน้ำมันเคลื่อนไหวน้ำมันถ่ายเทกิน
เหมือนอร่อยอันนี้ครับพอแมวเข้าไปอ่ะเซ็นเซอร์เขาก็จะจับน้ำหนักแมว
กันได้เยอะ อืม อ่า
ว่ามีสัตว์เลี้ยงเข้าไปใช้งานอยู่พอแมวออกใช่ไหมเขาก็จะเก็บทำความสะอาด
อ่า อ่า อ๋อหมุนเก็บอึเก็บฉี่เอง
ใช่ถังก็หมุนแล้วก็ทิ้งทรายเข้าไปด้านข้างๆคือเก็บของเสีย
อ่าทางขวาทางขวาแล้วเราสั่งงานผ่านแอปได้ไหม
ของเสียจะมาอยู่ในนี้
ทางสั่งงานผ่านแอปได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้เหมือนกันนี่
ใช่
ของเสียอยู่ตรงนี้แต่อย่าเปิดนะกินเดี๋ยวรุนรุนแรงอ่ะเดี๋ยวเอาใครสาธิตเข้าไปหนึ่งตัวแม่บี
ยังไงฟรีเขาแล้วอ่ะ
อ่าฟรีมาแล้วฟรีมาแล้วฟรีมาแล้วอ่า
บอกว่าเดี๋ยวหนูลองให้ดู
อ่าฟรีบอกมาเดี๋ยวหนูสาธิตนะนะ
ยังไงเห็นป่ะขึ้นแล้วนะ
อืม
จับจับกิโลแมวเข้าไป
อ๋อเขาจับน้ำหนักด้วยว่าแมวหนักเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ เขา บอกด้วยไงว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยเขาจะวัดจากน้ำหนักว่าเข้าห้องน้ำบ่อยไหม
อ่า ก่อนจะหมุนนะครับเขาจะปล่อยน้ำหอมด้วยป๋าจะบอกให้
มี
จริงเหรอ
อ่าจริงจริง
อ่ามีน้ำยาดับกลิ่น
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ฟรีเคลียร์
กบกบกบพี่บอกกบกบ
แล้วมันปล่อยออกมาตรงตอนไหนอ่ะ
อ่า ตอนแมวตอนแมวออกปั๊บเขาก็ปล่อยน้ำหอมเลยอ่ะมา
ตอนแมวออกไป
กี่วิครับแม่บีว่าจะหมุน
แม่ตั้งไว้น่วงไว้ประมาณหกสิบวิ
อ่ะเดี๋ยวมารอดู
นี่ไงนับแล้วนับถอยหลังแล้วหกสิบวินะ
อ๋อ หน้าจอครับเขามีหน้าจอบอกนับถอยหลังแล้วว่าจะเก็บทำความสะอาด
นะปล่อยปล่อยปล่อยน้ำหอมที่เป็นละฝอยๆงั้นแหละ
อืมน้ำหอมน้ำหอม
เห็นไหม
น้ำหอมอยู่ข้างซ้ายครับนี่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 น้ำหอมอยู่ตรงนี้ ดับกลิ่นไปในตัวงาก่อนที่จะกิ้งถังบีมถอยออกมาเดี๋ยวมันจะหมุนแล้วใครอย่าเพิ่งเข้านะ
ไหนน้ำหอม
นี่นับถอยหลังแล้ว ปล่อยน้ำหอมเสร็จก็เตรียมกลิ้งเตรียมกลิ้ง
อ่า สิบห้าสิบสี่
โซจูมาหาแม่เร็วไปเป็นพรีเซนเตอร์เหรอ
จูมาจูมา
จู
เดี๋ยวจูเข้าไปไม่ยอมหมุน
จูมานี่เร็วลูกโซจูดูท่านั่งดินั่งท่าอะไรโซจูครับ
แหมกิ๊กล่อเลยนะ อาหมุนแล้วครับ แม่หมุนหมุนเห็นไหม
โซจูเหมือนเป็นยามเฝ้าห้องน้ำ
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเป็นก้อนๆนะ
นี่ฟีฉี่ติดขอบกันไปสงสัย
ใช่อ๋อกิ้งไปกิ้งกลับ
เขากิ้งเพื่อกบไงบางมันบางตัวแมวไม่ยอมกบไงเขาก็จะกบ
อืม อ๋อเข้าใจแล้ว
ทรายเขาก็กบมันก่อน
ติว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 
ทีทีทีทราย
เนี่ยเททราย นะหมุนกลับมาแล้ว ดูสิ นี่ไงเข้าไปตรงช่องข้างๆนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมไหลไหลไหลอยู่ อืม แล้วไปเก็บในถังเหมือนเดิมแล้วทรายที่ดีก็
ออกมา
ออกมาไหลกลับมา ทรายที่เสียก็ไปอยู่ทางขวา นี่เดี๋ยวเขาก็กลับสู่สภาพเดิมการทำงานก็จะประมาณนี้ครับ ดูแมวของเราก็วิ่งใหญ่ ดูนกข้างกำแพงบ้านเราดิ เยอะมากเลยอะ บีมเขาจะวิ่งให้นกบิน <laughs> ไปหมดเลย นกบอกตกใจบีมไปดีกว่า คุณแม่จูเนียร์ โอ้มองใหญ่มองใหญ่ยักษ์ออกมาข้างนอก คุณแม่จูเนียร์ <laughs> แมวญี่ปุ่นหน้าเหมือนแมวญี่ปุ่นไหมทุกคน ซูชิ โอ้โหดูเขาดูบีมเขาดูบีมบีมวิ่งนี่ บีมวิ่งให้แมวดูดิ ดูดูแมวมองแมวมองแมวยักษ์ออก <laughs> แมวมองบีมใหญ่ ระหว่างรอแม่ทำความสะอาดบ้านแมวเรามาพบกับการแสดงโชว์ของเด็กนักเรียนป ห้า หน่อยครับอ้าวเริ่มได้
วัน จำไม่ได้ อะ จำที่ teacher บอกไม่ได้
เอาเอาดิ <laughs> นี่การแสดง <laughs> แมวโอ้โอ้ ตกใจอะไรกันนะห่างฟูเลย อ่าดูบีมเต้นไปก่อนโหแมวงงแมวงงว่าบีมทำอะไรเนาะ มาตอนนี้พบกับการแสดงโชว์ตีระนาดไทยครับเริ่มได้ เพลงอะไรครับวันนี้เพลงอะไรครับโชว์ตีระนาด
เพลงปิ๊งอ่ะ
เพลงตีมั่ว ได้อะได้อะ โอ้เพลงตีมั่วเพลงตีมั่ว นี่ของใช้ในบ้านแมวก็ประมาณนี้แหละครับหมดแล้ว แมวก็อยู่กันอย่างมีความสุขแต่ที่ไปออกกันหน้าประตูเนี่ยคืออยากจะออก
ดูดิ จะออก
เวลาออกไปเนี่ยก็ต้องนับนะเวลาแมวเข้าบ้านอะนับว่าแปดตัวครบเปล่า แต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่ออกเลยนะครับมอมแมม
นี่ครับ
ขอ
มอมแมมเนี่ยตั้งแต่ย้ายมาอยู่แมมไม่เคยออกจากบ้านเลยแมว
ออกไปเล่นทีเลย
มอมแมมไม่ชอบ
แต่เขาก็ไม่ออก
เขาไม่ชอบออก
เปิดประตูทิ้งไว้ยังไม่ออกเลย
ขอนำเสนอ
อะไรครับ
จานมั่นแมวแท้
อ่าระวังอย่าไปมันพังอยู่แล้วไปร่อนนิดก็พังอีกใช้สำหรับฝนเล็บนะแต่แมวกัดเออ นี่ใครครับจำได้ปะ
ชาคู
ชาโคอ่ะ
วัน
ชนเนี่ยโอ้โหกระแทกหน้าตัวเองชาโคบอกเต้นยังไงให้กระแทกหน้าตัวเอง
เนี่ยแม่ไม่ให้ขวดเล่นแล้วนะแม่เอาออก
ดูดูดูใครใครใครเคลียร์ใครเคลียร์
ซาบะ ซาบะ
โอ้แซ่บนะ
ซาบะแซบ
จะออกสังเกตนะโซจู สังเกตนะ โซจูบอกหน้าไม่เต็มใจ
ไอ้ว่า
แมวเต้นแมวเต้น
เย่ ไอ้ว่าไอ้จริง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 
เอ้ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้ามาถ่ายกันใหม่
ห้องน้ำแมวครับอัตโนมัติ
นี่แม่บีซื้อห้องน้ำแมวมามาแกะกันกี่บาทกี่บาท
ตัวนี้ซื้อตอน flash sale ครับหมื่นห้าร้อยยี่สิบ
หนึ่งหมื่นห้าร้อย
ใช่
นี่ flash sale แล้วนะยังหมื่นห้าร้อยไม่หนักนะอันเนี้ยยกคนเดียวได้
นี่แม่ซื้อเป็นแบบที่เขามีของแถมให้ด้วยไง
อุ้ยนี่มันแคปซูลยานอวกาศ บีมแคปซูลยานอวกาศชัดๆเลย แล้วระวังรถนะตูดตูดหรือว่าเบ้าดีๆ โหใหญ่เหมือนกันเนี้ย โหใหญ่มากเลยอะ เสียบไฟใช้ไฟเลี้ยงตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่
นี่ยี่ห้อเดียวกับเครื่องอบไว้เนี่ย
ใช่ ร้านเดียวกันที่ซื้ออ๋อนี่ของแถมเลยนี้
เราก็แกะออกมาแล้วเดี๋ยวประกอบเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยก่อน